เออ เจริญธรรมลูกหลานทั้งหลาย พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะมาปะทะนะมาอะอุสาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่พระภูมิภาลีพระเพิงพระพายพระอินทร์พระยมพระอิศวรสุรกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาวันนี้บวงสรวงเป็นวันฤกษ์ดียามสุริยะจันทราคา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบวันทา บูชาคุณ ถวายบุญหนุนส่งวิญญาณให้ลูกหลานผู้ได้มา น้อมวันทาบูชาตรงปู่ มนต์นาคาซอยดันโย มนต์องค์ปู่สู้คำนำเจริญ ขอพรวิงวอนอัญเชิญองค์เจ้าปู่อัญเชิญเหล่าทัพไทยเสียนบูชา ขอพรวิงวอน
มาแล้วมาแล้วปู่อือลือนะครับ
หน่อยหนึง
พอแล้วพอแล้ว
โอเค แล้วพี่น้อง
เจริญธรรมลูกหลานทั้งหลาย
สาธุ
วันนี้เจ้าชายแต่งตัวสมพระเกียรติมากได้ถือดา ปู่ไม่มีอันใดให้พวกเองนะลูกนะให้พวกเองมีแต่ความโชคดีความเจริญการเงินการงานนะลูกนะ ข้าดีใจนะลูกนะ องค์กษัตริย์ต่อไปเมื่อละสังขารนะลูกนะเจ้าชายต้องขึ้นรับของราชเป็นนาคาธิบดีได้ถือดากษัตริย์ต้องติดต้นด้วยเกล้าได้ถือดา บุคคลใดจะนินทาจะว่าเขา ก็ปล่อยเขาไปเถิดหนาสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันไม่มีตัวตนเหมือนมนุษย์เหมือนพวกเจ้านะลูกนะ อย่าลืมพรหมวิหารสี่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอริยสัจสี่คืออะไรเกิดแก่เจ็บตายเกิดแล้วก็ดับนะลูกนะ วัฏสงสารของมนุษย์นะลูกนะ มนุษย์คือสัจธรรมพญานาคคือสัจจะในถือนะ
กระดาษย้าย
สวยนะลูกนะสวยงามนะลูกนะ รำสวยต่อองค์อินนะอีหนูนะชุด ล่าง ชุดบรรณาการคือของพระอินทร์เทวดานะลูกนะที่เจ้าชายสวมใส่นะลูกนะ พวกเองต้องการปรารถนาสิ่งใดจากข้า อย่าลืมนะอีหนูนะการเวลา ของเดือนของปีของเมืองมนุษย์อย่าลืมให้เจ้าชายบวชการที่ข้าขอให้เจ้าชายบวชคือการว่าสร้างบำเพ็ญเพียรตวะยานบารมีในภพมนุษย์กลับสู่เมืองบาดาลเมื่อสิ้นสังขาร ต้องเกิดมาชดใช้กรรม ชดใช้ทุกอย่างเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขในอดีตภพชาติแต่เราสามารถแก้ไขในภพปัจจุบันได้ก็คือสร้างคุณงามความดีประพฤติดีปฏิบัติดีนะลูกนะอยู่ในศีลในธรรมนะลูกเด้อ ขอสิ่งที่พวกเองขอข้ามามันก็ขึ้นอยู่บุญขึ้นอยู่ที่กรรมบุญกรรมตกแต่งของพวกเองนะลูกนะแต่ข้าก็จะให้นะลูกนะ วันนี้เจ้าชาย รำสวยและอีดูนะ
ลูกหลานเบิ่งน้ำกันชอบใจ มากหลายผู้ กัน
<laughs>
สีใดผู้เลือก แก่ปูเด้ออย่างที่เจ้าของนี้นะคะ ขายลูกหลานโดนจิตโดนใจลูกหลานใจลูกหลานใจแม่
เอา บังแล้ว
ค่ะ คือเพิ่นบ่ โอ้นั่นล่ะ อะไรเนาะ
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธะนะโมอะอุสาธุเด้อ ภูมิเจ้าที่พระภูมิภาลีพระเพิงพระพายพระอินทร์พระยมพระอิศวรสุโลกบาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพไทยเทวาวันนี้บวงสรวงเป็นวันฤกษ์ดียามสุริยะจันทราคา
เอาย้ำมาให้เพิ่นเนี่ย
บัดนี้ข้าในนามพระเจ้าสุวรรณโท
เอาย้ำมาตั้งพี่ก็ได้
อือลือนคราชจะขอเบิกทรัพย์ทั้งสี่ทิศ
รอฟังชัดๆนะคะท่านผู้ชม
ยมโลก เมืองมโลกและมนุษย์โลก เทวโลกและลูกดา
9เนาะ9 5 9 5 9 5 2นะครับ
952ค่ะ
952
952จริงๆด้วยนะคะพิมพ์ด้วยนะคะ ใครเห็นคอมเมนต์ทีนะคะท่านผู้ชม
952แล้วก็2
ข้าขออนุโมทนาสิ่งที่พวกเองจะสร้างบุญบำรุงพุทธศาสนาสืบไปนะลูกนะ ขอแค่ขอข้ามาข้าให้ได้ทุกอย่างนะลูกนะถ้าบำรุงพุทธศาสนาเรานะอีดูนะเองอย่าลืมนะลูกนะ ให้ทำจริงข้าเป็นคนมีกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำเป็นคนมีสัจจะนะลูกนะ ทำคือทำนะลูกนะ เอา
952แล้วก็2อะไร
กับ26
26
952
952แล้วก็26นะครับ
952กับ26นะคะ
952 26 26 29
26หรือ29เป็นเลขไทยนะ
มันไม่ไปไหนนะลูกนะเลขมันวนเวียนอยู่ใน5ตัวกษัตริย์ก็คือ9ในหนูนะ เองก็ไม่พลิกเอา2กับ5ก็ตัวเดียวกัน6กับ9ก็ตัวเดียวกัน เองก็จับใส่กันในหนูนะขึ้นอยู่ที่บุญกรรมตกแต่งของพวกเองในหนูนะ
952แล้วก็29หรือ26เนาะ
มันออก ยังเงินออกด้วยนะว่าก็จะมา
ไปแล้วนะครับ เขียนให้952นะครับแล้วก็26ไปแล้วไปแล้วพี่น้องโอ้เข่าแห้งครับ โอ้ล่าง <laughs> น้องมิน อ่ะปูไปแล้วนะครับ เข้าแรง อ่ะเดี๋ยว แอดจะไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเด้อ952นะครับฟังเสียงด้วยนะครับเพราะว่า เราถ่ายอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูใหม่อีกทีนะครับ ให้น้องมินดูถูกไหม ที่เขียนใหม่นะ ไม่เพิ่มเอา อ่ะถูกไหมน้องมิน อ่ะ
อันนี้เป็นเลขทูบเด้อครับ
6 2 6
ปากกากันลูกกับเป็น บ่ได้มีอย่างมาแจกไปซื้อ บ่ได้ซื้อจะเทียบจะไปซื้อบัตรรับงานบารับ ยูทูบ
59
แต่อันนี้สำหรับส่วนตัวน้องมินเนาะเลขทูปมันเป็น299แต่น้องมินพลิก9เป็น6เฉยๆตัวเนี้ย626
อ่ะโชว์หน่อย
แล้วแต่บุญกรรมบุญผ้าวาสนาเฮาเด้อแม่ๆครับ
626วงกลม
แม่นะครับ
วงกลม
บ่ได้วงพอ ก็คือให้แม่ๆเพิ่นซื้อตามเลยครับ
แคปหน้าจอได้แคปเลยนะคะ
หมุนหน่อย
ชัดเจนแล้ว
เออ นี่แหละ เอา เรียนไกลครับ เรียนไกล เดี๋ยวกลับมาใหม่ มี 952 แล้วก็เลขธูป 626 สองตัวก็ 23 กับ 26 นะครับ ตัวกัน
เพราะว่าเลขสองตัวมินก็ไม่แน่ใจแม้ว่ามันจะเป็น
652
23 หรือ
2959
26 ไหม ให้แม่แม่เบิ่งในนี่เอาก็ได้
มิน มาตรงๆนะครับ แยกมาตรงๆหน่อยโอเค
อ่ะ
เดี๋ยวมาลงนะครับผม
ก็บ่ค่อยชัดคือเก่า
เอา
เขียนยันไปครั้งเดียว
ไปขังเตี่ย กำลังไปสรุป
อ่ะยก
ยกของน้องมินร่างทรงปู่อือลือนะครับ 952เลขธูป626แล้วก็23 26 29 59กัน652แคปเลยนะครับผม
แต่อย่าลืมเลขถูกเด้อครับแม่แม่ก้า
หลุดไปอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
สิบอกอย่างไรที่เก้ายัง หลุดปากมาแล้วเก้าอะไรน้อยเนาะ
ลุ้นแล้วลุ้นแล้วพี่น้อง
เอาตามนี่แหละครับแม่แม่
ตามนี้ 929บ่
สรุปแล้วยืนเก้าไว้ด้วยใช่ไหมคะ ยืนเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันน้องมีนจะย้ำเสมอนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ ครับโอเคนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของน้องมินนะครับที่ เดินทางมาแก้บนวันนี้นะครับที่เรือโบราณนะครับก็ เสร็จพิธีนะครับตัวเลขก็ได้ตามนั้นนะครับอ่ะมักชอบจังค่อยเอาเด้อพี่น้องบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ ผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ การเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง 100% นะครับจังไดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้เนาะมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ